สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามารายงานข่าวเรื่อง flight หยุดโลกเลยนะครับผมนั่นก็คือ flight ของ Nancy Pelosi ที่เดินทางมาทัวร์เอเชีย และมีจุดมุ่งหมายเนี่ยเดินทางไปยังไต้หวันนะครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ ที่เราลงคลิปสายวันนี้ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเราอะรอติดตามสถานการณ์นี้อยู่ แล้วก็จริงๆผมอัดคลิปเนี้ยไปสองเวอร์ชันแล้วนะครับ แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยเกิดสุดท้าย ตอนนี้ flight ลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเวอร์ชันนี้แหละเป็นเวอร์ชันที่มันทันปัจจุบันที่สุดเลยนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเรามาเท้าความกันนิดนึงก็แล้วกัน ความตึงเครียดของจีนและอเมริกาเนี่ยตึงเครียดกันมาอยู่แล้วถูกไหมนะครับ จากช่วงที่ผ่านมานี้นะ แล้วก็มีเรื่องแบบสงคงสงครามบนโลกนี้อีกอะความตึงเครียดต่างๆบนโลกก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็น background เดิม แต่ทีนี้เองหลายๆคนก็ต้องรู้ด้วยว่าอเมริกาเองเนี่ยไม่เคยยอมรับไต้หวันเป็นประเทศนะครับ แล้วทีนี้แหละมันจะกลายเป็นจุดของประเด็นในเรื่องของวันนี้ เพราะว่าตัวของ Nancy Pelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งใน High Ranking Official ของอเมริกาเนี่ยจะเดินทางมาเอเชียแล้วก็เดินทางไปยังไต้หวัน แล้วเธอเองเนี่ยก็ได้บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสนับสนุนไต้หวัน แต่ตลอดมาเนี่ยอเมริกายืนหยัด policy ที่เป็น policy One China policy มาโดยตลอดก็คือเคารพทางฝั่งจีนมาโดยตลอดว่าโอเคเราจะไม่ recognize ไต้หวันเป็นประเทศนะ แต่การที่ Nancy Pelosi เนี่ยจะไปแบบนี้จีนก็ได้เตือนมาแล้วว่าอย่าเล่นกับไฟ ถ้า Nancy Pelosi มาไต้หวันเนี่ยรับรองว่าอเมริกาจะต้องจ่ายราคาแพงมากๆอย่างแน่นอน ล่าสุดก็ได้มีการส่งทหารมาเตรียมเอาไว้ ส่งรถถังมาเตรียมเอาไว้เต็มไปหมดเลยถูกไหมแล้วก็มีเครื่องบินเนี่ยให้บินมาอยู่ในน่านฟ้าอะไรเนี่ยเข้ามาเยอะเต็มไปหมดเลย แต่คุณป้าแนนซี่เพโลซี่เนี่ยก็เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมากับทางจีนมาอยู่แล้วนะครับ เจ๊แกเองเนี่ยก็ชื่อเสียงเรียงนามนี่ก็ใช่ย่อยนะครับ คือให้เปรียบเทียบเนี่ยเป็นแบบนักการเมืองที่แบบเรียกได้ว่าเป็นตัวเด็ดอะเป็นตัวแท้งเลยก็ว่าได้นะครับ คือแบบพร้อมชนกับจีนเลยนะครับแนนซี่เพโลซี่เองเนี่ยก็เคยมีเรื่องของเทียนอันเหมินไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในตอนที่เธอสาวๆ คราวนี้เองเนี่ยก็ไปไต้หวันเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมีการเปลี่ยน flight สลับ flight หลอกอะไรกันหรือเปล่า สุดท้ายไม่เลยนะครับ ผมเป็น flight บินของ ยู เอส Air Force เลย flight เอส พี เอ อาร์ สิบเก้า นะครับผมสปา สิบเก้า บิน landing ลงที่ไต้หวันเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การกระทำนี้เนี่ยถือเป็นการหยามจีนเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วจีนเองเนี่ยก็คิดว่าต้องมีการตอบโต้กลับมาบ้างแหละ แต่คงถามว่าจะลุกลามไปถึงสงครามโลกไหมเนี่ยน่าจะยากมากๆเลยครับ ถ้าจะเกิดสงครามได้เนี่ยจีนต้องยิงแนนซี่เพโลซี่ร่วงมาละ อันเนี้ยเป็นสงครามแน่ๆ แต่ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโอกาสเกิดสงครามโลกเนี่ยน่าจะ cool down ลงมากๆแล้วนะครับ แต่ก็คงจะมีผลตามมานั่นแหละ อาจจะมีการนโยบายสู้กันทางฝั่งของ อ่ะกำแพงภาษีหรือว่าสงครามเศรษฐกิจอะไรก็สู้กันต่อไปจริงๆแล้วตอนนี้ทั้งจีนและอเมริกาเองเนี่ยก็มีปัญหาภายในกันค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมทางอเมริกาก็ได้มีการส่งพวกเรือรบ Aircraft Carrier ต่างๆไปเตรียมรอไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะก็เป็นการเหมือนอวดเบ่งแสงยานุภาพของสองมหาอำนาจของโลกกันเลยมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจอันดับหนึ่งกับมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจอันดับสองเนี่ยมาเจอกันเลยนะครับผมจีนเองก็นะส่งกำลังมารอเต็มที่อ่ะแต่สุดท้ายอเมริกากล้าลงแล้วเนี่ยนะครับผมก็จีนเองก็น่าจะเสียในยกแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพูดกันอย่างเงี้ยตรงนี้มันเหมือนสงครามวัดใจกันมากกว่านะถ้าถามในมุมมองของผมเองอ่ะคือมันเป็นสงครามทางจิตวิทยาแล้วว่าใครจะกล้าลงก่อนหรือว่าจีนก็ขู่แล้วแต่เอาจริงๆในการที่จะสู้กันยิงกันจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆเพราะว่ามันไม่มีใครอยากเพลี่ยงพล้ำก่อนหรอกนะครับแล้วก็โลกในตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ระส่ำระสายพอดีวงจรรอบเศรษฐกิจอะไรเนี่ยก็แทบจะครบแล้วถูกไหมแทบจะถึงเวลาที่ต้องจ่ายหนี้กันแล้วอ่ะก็วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมาบึบบึบบับบึบบับทั่วโลกเลยเยอะมากๆตรงนี้เองเนี่ยจีนกับอเมริกาประคองตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าเพราะว่ารัสเซียกับยุโรปเนี่ยเปิดฉากกันไปแล้วถูกไหมแล้วยุโรปเองเนี่ยก็ใช้ยูเครนเป็นตัวแทนนะครับในการส่งอาวุธมาอเมริกาเองก็อยู่ข้างยุโรปด้วยเหมือนกันแต่คนที่แย่จริงๆเนี่ยคือยุโรปสะท้อนได้ออกมาเห็นง่ายๆเลยจากค่าเงินยูโรจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นค่าเงินดอลลาร์แข็งนะครับแต่ดอลลาร์เองเนี่ยก็ร่วงเหมือนกันนะเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อของโลกนะครับผมเมื่อเทียบกับราคาข้าวของที่แพงขึ้นเงินเฟ้อเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยตอนนี้คือใครเนี่ยถามว่าจะไม่เจ็บมีไหมไม่มีนะครับเจ็บกันหมดอยู่ที่ว่าใครเนี่ยเจ็บน้อยใครเจ็บเยอะแล้วก็มึงเจ็บเยอะๆไปเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเกมเศรษฐกิจโลกเกมการเมืองโลกที่กำลังดุเดือดมากๆแต่เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกโอ้ย วิวเหมือนกันนะครับเกือบจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้เลยนะครับเหตุการณ์ในวันนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลังทุกคนดูคลิปนี้ไปอ่ะก็นึกกันไว้เลยว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองอ่ะโลกได้เกือบเปลี่ยนไปแล้วถ้าเกิดมีการยิง flight บินของแนนซี่เพโลซี่ขึ้นมาเนี่ยป่านนี้มันอาจจะเกิดการยิงนิวเคลียร์ยิงสงครามอะไรเต็มไปหมดแล้วป่านนี้นี่ขีปนาวุธล่อนท้องฟ้ากันไปหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าพวกอย่างเงี้ยมันต้องมีนิวเคลียร์ standby เอาไว้อยู่อย่างแน่นอนล่ะถูกไหมมันไม่มี standby ไว้ไม่ได้พร้อมยิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลาเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ว่าวิวมากๆนะครับแต่เอาเป็นว่าไหนๆ flight บินเนี่ยมันก็ลงแล้วนะครับ tension ของโลกเนี่ยมันก็ cool down ลงมากๆแล้วทำให้เราเนี่ยโล่งใจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยแต่ต่อจากนี้เองเนี่ยน่าจะมีประเด็นความขัดแย้งเกิดขึ้นค่อนข้างจะแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะมีอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาทำคลิปวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมกันในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ขอไปติดตาม flight บินกันต่อนะครับว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาต่อไหมข่าวนี่อัปเดตกันแทบจะทุกนาทีเลยในตอนนี้ยังไงถ้ามีอัปเดตเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเขียนใน community แล้วกันแล้วก็ทำคลิปสรุปมาพรุ่งนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบวันนี้ก็คืออัดคลิปไปแล้วจะตัดลงแล้วหุยมันเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่แล้ว อัดคลิปใหม่ เอาเปลี่ยนอีกรอบ เอาอัดใหม่นะครับผมอัดไปอัดมาอยู่นั่นแหละไม่จบสักทีหนึ่งก็รอให้เรื่องเนี่ยมันเหมือนฝุ่นตลบลงก่อนในระดับหนึ่งแล้วกันแล้วเราค่อยมาอัดคลิปจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเกี่ยวกับการเมืองโลกข่าวสารโลกในตอนนี้ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะไม่ว่าคุณจะเชียร์จีนเชียร์รัสเซียหรือเชียร์อเมริกาเองก็ตามเนี่ยตัวผมเองพยายามจะเล่าเรื่องออกมาให้มันเป็นกลางนะครับผมแต่ในบางจุดเนี่ยเราก็จะพูดถึงข้อเสียหรือว่าข้อดีของแต่ละฝั่งด้วยเหมือนกันมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะมันเราก็พยายามนำเสนอข่าวแล้วว่าโอเคทุกฝั่งอ่ะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านแย่หมดไม่มีฝั่งไหนที่มันแบบโอ้ดีเลิศเลอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหมอันนี้ก็อยู่ที่คนจะมองแล้วนะครับคือโลกนี้มันผูกพันแล้วก็มีกลไกที่มันซับซ้อนมากเกินกว่าที่เราจะมองเห็นได้ทั้งหมดอ่ะแต่ละคนก็จะมองในคนละจุดคนละมุมกันก็เอาข้อมูลตรงนี้มาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงไม่อยากให้เกิดสงครามหรอกเราก็คงอยากให้โลกอยู่กันอย่างสันติทุกคนอยู่กันอย่างยิ้มแย้มถูกไหมใครจะอยากอยู่ในนรกหรอวะเราก็อยากทำให้โลกนี้มันเป็นสวรรค์ทำให้โลกนี้มันยิ้มแย้มได้มากที่สุดทุกคนมีความสุขได้มากที่สุดกันอยู่แล้วนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World แล้วก็ได้ข่าวสารความรู้อัปเดตทันโลกด้วยนะครับ